เอ้ยเบอร์สาม
พี่เบอร์สองได้ยินไหม
เราประเทศเดียวกันนี่ อเมริกาอเมริกา
ที่อเมริกา พี่คนไทยไม่ใช่เหรอพี่อยู่อเมริกาตอนไหนอะ
อเมริกากาฬสินธุ์นี่เหี้ย
เออ
อเมริกากาฬสินธุ์
มาลง Bootcamp ตานี้
ใช่เหรอ
เออสามตาแล้วเนี่ย
ไม่มีคนเลยพี่ไม่มีคนเลยย้ำลงตะกลางเลย อิ่มอีกแล้วตอนนี้ ไม่มันเลยว่ะ อยากเจอ10 ตี้ลุมว่ะ มีปะมีปะอยากเจอ10 ตี้ลุมอ่ะมีปะ ตี้เดียวยังเอาไม่รอดเลยผม <laughs> บ้า เอ้ยปืนหายไปไหนหมดวะ
แปดแปดนี่คนนี้
เออเชื่อกูวะ
มี
นี่ไงไม่มีคนนี่ไง <laughs> เกือบหลักขาดไปเลย
เฮ้ยคูณสี่ข้างล่าง
พี่อยู่บ้านข้างหน้าพี่
Watch out!
เอ้ยใครดันวะ
หมดแล้วนี่
พี่เบอร์สาม ดันกูทำไมอ่ะ
น็อกน็อกฝั่งนู้นน็อกแล้ว
พี่เบอร์สามเขาดันผมอ่ะ
ดันเลยวะ โอ้ มึงก็เหลือของให้กูเก็บบ้างไอ้เหี้ย
พี่เหมือนจะมีตัวขึ้นมานะ
เออมีตัวขึ้นมา
เดี๋ยวกูมาเคลียร์ฝั่งนี้อยู่นะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดึงกูหน่อยกูเฮ้ย
มาเคลียร์ฝั่งนี้อยู่
Enemies ahead! Enemies ahead!
บ้าน
โอเค
นั้นน่ะสามชั้นอ่ะ อยู่ชั้นสองอ่ะ
ตรงผมมีพี่ตรงผมมี
กูตายแล้วกูน็อกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โกยกวยระวัง
อยู่ตรงนี้วะ ต้องเข้าไปเคลียร์ในตึกก่อน มันตายยังในตึกตายยัง
เออระวัง
ยัง
ฝั่งนู้นระวังชั้นสองฝั่งนู้นนะ
โอ้แม่งเอ้ย สวยพี่พี่ชุบหน่อยพี่โดดมาชุบโดดมาชุบโดดมาชุบ อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะ
แม่งพี่บอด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  เอาบาทดีกว่าไม่เอาไม่เสี่ยง พี่มาจุบหน่อยอยู่หลังประตู พี่เบอร์หนึ่งนี่ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เก่งอะไรเรากูมั่วเอานี่
ไม่
เดี๋ยว
อันเนี้ย แม็กเทพ
เออมาเทศมาเทศ
เฮ้ยฝั่งนี้เฮ้ยฝั่งนี้ เดี๋ยวมันเล่นไม่เป็นมันจะซ้ำกู เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้ว ด่วนด่วนด่วน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ กล้วยไปเล่นก่อน
โอ้ยพี่มันเล่นเป็น
ไป
มันเล่นเป็น
เล่นก่อนกล้วยไปเล่นก่อน
หนักแล้วเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว สวย หมดไปดีสัตว์ เฮ้ยยังไม่หมด ดูพี่เบอร์สองมันไป
ไอ้สัตว์มึงเจอพลังอูซี่กูหน่อยไอ้เย็ดแม่ ไปฝึกมาใหม่ได้หมู
เฮ้ย ทำไมผมกับพี่เบอร์สองล้มไม่พักเลยวะพ่อแม่
เออ
ชุบก่อนดิชุบก่อนดิเฮ้ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงให้ดึงยาอยู่
ผมไม่เจ็บปืนดีเดียวเขาเลยวะ ผมยิงไม่ได้ ปืนผมยังมีอยู่ M16 อยู่เลยนะ ปืนโน้มมันไปไหนมันไม่รู้ เบอร์สามกูก็ไปไวเลยเฮียยูซี่เปล่า
โอ้ยอยู่นู่นไว้อยู่นู่นโอ้ยอยู่นู่นไว้อยู่นู่น
พี่รอด้วยดิพี่
Marked a location. Location.
ไปไกลอยู่นะไป200หน่อย พี่กูเปิดแล้ว
ไม่นกว่ะ
M4 เหลือเปล่า M4 เหลือบอกก็
Watch out! Watch out!
โดนแล้วพี่กูโดนแล้ว
โดนแล้วโดนยำแล้ว
M4 เหลือเปล่า กำลังไป ใจเย็น
ออมซ้ายฝั่งนู้น
Watch out!
ออมซ้ายไปเลย
เจ็บหนักพี่
ที่ไหนวะ
สวย
น็อกน็อก ไอ้ตรงนี้น็อก
Watch out!
คุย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  มันเอาเอ้ยเดี๋ยวมันมาช่วยเพื่อนมันกดดัน สาวสวยนะเราอะ อยู่บ้านเลยอยู่บ้านเลย
อยู่บ้านเลยใช่ไหม
อยู่ข้างในนู่นข้างล่างนู่นนะบ้านล่างนู่นนะ
จัดให้มันสักเม็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาอยู่บ้านเฮ้ยหินเฮ้ย
น็อก
เทพนอนหน่อยสัตว์
ไม่แค่น็อกใช่ไหมหรือไงไม่แค่
เฮ้ย เขาอ่ะ
คานมาคานมา เดี๋ยวยังกดไว้
มันอยู่ตรงหินไหนได้กดไว้ให้อยู่หินไหน
เดี๋ยวจัดให้มันสักเม็ด
เฮ้ยตรงนี้มีรถว่ะ
ยิงพี่หัวไอ้สัตว์ นี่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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
อย่าโผล่นะไอ้สัตว์ อย่าโผล่นะ หัวมึงขาดกูบอกเลย
ต้องอ้อมว่ะต้องอ้อม
ผมล็อกไว้ให้พี่
อ้อมให้อ้อมให้ ล่าสุดอยู่ไหนล่าสุด
เฮ้ยแต่มันแปลกๆนะมันไม่โผล่เลยว่ะ
เออมันเข้ามานี่แล้วเปล่าวะ
พี่ไปสองปาระเบิดเหรอ
ใช่
หลังเข้าไอ้เหี้ย
หลังไม้
หมดไอตัวบนหมด
เอาหลังเอาหลังก่อน วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ไหนเพื่อน
Marked a location.
อุ้ยเกาะข้างล่างก็มีเว้ย
เอาเหี้ยวิ่งไปก่อนเหี้ย
มันสองตัวเลย
ไม่เห็นมันนะสัตว์ อยู่เฮ้ยมันอยู่ในบ้านตัวมันอยู่หินตัว สวย นั่นนั่นนั่น ตัวนึงตัวนึงที่ว่ารั้ว เฮ้ยใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่
มีบ้างดิเอ้า
โอ
Watch out!
้
Watch out!
โดนปาดเจ็ดแม่ โดนปาดดิอ่ะพี่ชูเพื่อนอยู่พี่ พี่ฟาร์มของอยู่พี่เรียบร้อยเลยนะถ้าพี่ไปอ่ะ ผมว่าทำไมเพื่อนมันรอบแปลกๆวะ พี่นั่นน่ะชุบได้นั่นน่ะยิงเลย สวยพี่ผมได้คิวแล้ว พี่เหลือตัวเดียวเลยพี่
อยู่ในบ้าน
หลังหินตัวนึงสองตัว น่าจะหลังหินสองตัว
แม่หมดที่ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเจ้าหัวมาป่า
สัตว์
ไม่ผมโดนแบบผมโดนปาดด้วยไงพี่
เออว่ามันล่อแปลก
ผมหา เฮ้ยทำไมมันยืนแปลกๆวะปกติมันต้องแอบดิทีนี้แม่งออกมาปาดเลย จะล่วงอยู่แล้ว
วิ่งขึ้นราวสะพานไปเลยเฮ้ยมีรถเว้ยจัดดิ
ได้ไปคิวเดียวเอง
ตัวก็เอามาแอบไว้ไงมันเป็นแผนไงเป็นแผนไง
<laughs> แผลละลวง พี่ขวาไม่คนยิงนะเมื่อกี้ของบ้านแอลอะ
โอเคโอเค
10 คิวเอาเรื่องว่ะ ที่นั้นอ่ะมันเล่นไม่ค่อยเป็นงั้น เล่นเป็นอะไรแต่เล่นอ่อนกว่าผม แต่แม่งออกว่าปาดได้แหละผมพลาดตรงนี้แหละ
เออ ว่าอย่างนี้แหละว่าอย่างนี้
ถ้าพี่เบอร์สองตามผมนะเรียบร้อยหมดทีเมื่อกี้
สายนักรบสายนักรบต้องบู๊อย่างเดียวอะ
M7 พี่ถือไว้ทำไม
นั่นหน้ามึงหลังหิน
โอเค
หน้ามึง
มีอะไรพวก
เนี่
ขวามือ
ย ขวามือขวามือ
โอ้เจอละ ไม่ใช่หรอวะ
อยู่งั้นแหละนั่นน่ะ
พี่ต้องใช้
เดี๋ยวมึงยิง
M7 แล้วพี่ต้องใช้ M7 แล้ว ไม่งั้นไม่รอดในบ้าน บ้านมีตัวนึงพี่ บ้านหน้าพี่เนี่ยตัวนึง หลังตัวนึง
สวยดิ
ทำไมคุณหกพี่หดแปลกๆวะ
เออ มึงรูด
เล็กกว่าโฮโลอีกอะ โหหลังหักกับยกของ หมดไปเตียงละ แล้วขวาไป ผมเล่นอีก step หนึ่งนะไม่ใช่ step พี่คนนี้ พี่ตรงนั้นนะหลังหินนะต้นไม้
เห็นแล้ว
พี่เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวผมไปฟังต่อเลยยังไม่จัดเลย
ไปไหน
ขวาขวาขวา เนินเนินเนินขวา ต้นไม้ ไม่ใช่ไม่ใช่
มาจบร้านนี้มึงไปไหนอ่ะ
ที่ไม่ใช่ยิงเจ็ดแล้ว ผมไม่ต้องล้างขวาไว้กัน
โดดมาโดดนะโดดมา
วิ่งเข้าวงกันอยู่พี่ ขวาขวา แล้ว
โอ้
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
โห
เกือบ
15 คิวใกล้จะ20แล้ว
น้องจบร้านนี้ไปไหนเองไปไหน ฮะ น้อง
ไปกินข้าวมันวะ
M7 นี่กูโคตรชอบเลยยัด หายหมดอ่ะเหี้ย
ปั๊มยาสักทีกัน
เดี๋ยวมา
ไอ้เบอร์ซี่ชื่ออะไรวะกูลืมชื่อมึงว่ะ กุดกิจ อะไรวะ น้องชื่ออะไรวะกูไม่เรียกถูก โหล เบอร์ซี่
เออสวย
ชื่ออะไรเบอร์ซี่
เฮ้ยมีแล้ว
น้องชื่ออะไรวะเบอร์ซี่โหล
มีคนข้างนอกมีคน บนสะพานวะ
ก็ต้องหยองอยู่ข้างบนสะพาน อ้อมหลังลงมาแล้ว
ตัว MK มั้งเว้ย
นั่นยืนไปรอบแล้ว
บนสะพานน่ะดิ
อยู่ปลายหินอยู่ปลาย ไม่ยิงมันอ่ะ
ไหนวะ
มันอยู่ปลายหินน่ะ
พี่เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่พี่
เล็กเนี่ย สวย ขวามือไประวังนั่นน่ะเห็นไหมบนหินน่ะไอสัตว์
แม่งเอ้ยเสียดายวะ